อาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนานังพระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนา ถ้าเปิดจิตยักเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนะโมพุทธายะ นะมะปะทะยะเปิดกรรมดีถ้าเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาภดีนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ปวงข้าพเจ้าด้วยยะถาพุทโมนะนะมะปะทะพุทธังธัมมังสังฆังขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดมีเมตตาเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมีวิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมี ญาณบารมีทั้งหลายในทุกภพทุกชาติของปวงข้าพเจ้าจงมารวมกันในปัจจุบันชาติและขอเบิกบุญบารมีทั้งหลาย มาสู่นานเรือนดวงแก้วดวงธรรมหมู่บ้านวราสิริอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นณการบัดนี้พุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิดวิโสทายินโมพุทธายะนะมะพระมะอาโออิสวะสุสุสวะอิธัมมังบังเกิดเปิดโลกโลกวิดุวิโสทายินโมพุทธายะนะมะพระมะอาโออิสวะสุสุสวะอิสังฆังบังเกิดเปิดเปิดเปิดพิธีกรรมพิธีการถวายสักการะบูชาองค์พระแม่รักษมีองค์พระเมโสมาสีวิกาเทวนาคเทวีเนื่องในวันดีปวรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โลกวิดุวิโสทายินโมพุทธายะนะมะพระมะอาโออิสวะสุสุสวะอิสหัสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสทายิพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โนมเกล้า ประดิษฐาน อัญชุรีน้อมขึ้นเหนือ เสียน สิโร